สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาซ่อมกล่องควบคุมไฟ Daylight รถยนต์นะครับ กล่อง Daylight รถยนต์นะครับ ตัวนี้อาการเสียก็คือเมื่อเราต่อเข้ากับตัวไฟของรถยนต์แล้วนะครับ หลอด Daylight ก็จะติดตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าลักษณะที่ติดตลอดเวลาเป็นยังไงนะครับ ผมจะทำการต่อสายไฟนะครับ เข้ากับหลอด แอล อี ดี ชุดนี้นะครับ หลอดตัวนี้นะครับ ผมจะใช้แทนไฟ Daylight นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น power supply นะครับ ที่ผมใช้จ่ายแทนแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะต่อสายไฟนะครับ ขั้วลบกับขั้วบวกลงไปนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟ Daylight นะครับ หรือหลอด แอล อี ดี เนี่ยจะติดตลอดเวลานะครับ ทั้งๆที่กล่องควบคุมตัวนี้นะครับ ปกติแล้วอ่ะจะทำงานที่มีแรงดันไฟมากกว่า สิบสาม โวลต์นะครับ หลอด แอล อี ดี หรือหลอด Daylight นะครับ ถึงจะเปิดการทำงานนะครับ แล้วก็สายสีขาวกับสีเหลืองสองเส้นนะครับ สีขาวเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสั่งดับหลอดไฟ Daylight นะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะทำหน้าที่ในการหรี่ไฟ Daylight นะครับ การต่อใช้งานนะครับ สายสีเหลืองเนี่ยก็จะต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ หรือว่าไฟหรี่ของรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้นะครับอันนี้หรี่นะครับ แตะก็กับขั้วบวกนะครับ ไม่ทำงานนะครับ สีขาว อันนี้เป็นสวิตช์สั่งปิดไฟเดย์ไลท์นะครับ ผมแตะกับขั้วบวกนะครับ ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับ การแกะกล่องตัวกล่องควบคุมไฟเดย์ไลท์นะครับ ให้หาไขควงแบนนะครับ งัดลงไปตรงกลางกล่องนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แผงวงจรก็จะหลุดออกมานะครับ นี่เป็นแผงวงจรของตัวควบคุมไฟเดย์ไลท์นะครับ แผงวงจรก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ควบคุมต่างๆนะครับ แต่จะมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่นะครับ จ่ายไฟไปให้กับหลอด Daylight นะครับ ก็คือจะเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เกิดการเสียหายที่ตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ก็สามารถสันนิษฐานได้เลยครับว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับเสียนะครับ หรือว่าช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนการถอดอุปกรณ์นะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้เครื่องเป่าลมร้อนในการถอดนะครับ นี่ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับที่เสียนะครับ อุปของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะเป็นทรานซิสเตอร์เบอร์ บี เจ็ดเจ็ดสอง นะครับแต่ว่าตัวทรานซิสเตอร์นะครับที่เป็นแบบ เอส เอ็ม ดี อย่างนี้นะครับ ของผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้แบบทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นเบอร์เดียวกันครับ เบอร์ บี เจ็ดเจ็ดสอง เหมือนกันครับ จะมาดัดแปลงใส่นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการดัดขาทรานซิสเตอร์นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ ผมจะทำการเชื่อมทรานซิสเตอร์ลงไปนะครับ ก็ผมจะดัดทรานซิสเตอร์นะครับให้ขาตรงนิดนึงนะครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการดัดขานะครับทรานซิสเตอร์อีกสองขานะครับ ให้ตรงตำแหน่งที่เราจะทำการเชื่อมนะครับหลังจากทำการดัดขานะครับได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับผมก็จะทำการเชื่อมนะครับขาอุปกรณ์อีกสองขานะครับให้ติดกับแผงวงจรนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมทรานซิสเตอร์นะครับเข้ากับแผงวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นขาของทรานซิสเตอร์ที่ยาวๆเหลืออยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวตัดออกนะครับ นี่ก็ตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะเอาแผงวงจรนะครับใส่ลงกล่องเหมือนเดิมนะครับ ใส่ตัวลูกยางให้ตรงนะครับร่องของพลาสติกนะครับแล้วก็เอาฝาครอบนะครับครอบไปอีกทีนะครับ ดูให้ตรงนะครับแล้วก็กดลงไปครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาทำการทดลองนะครับหลังจากที่ซ่อมไปแล้วนะครับตัวกล่องควบคุมไฟ Daylight นะครับจะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับผมจะทำการต่อสายไฟก่อนนะครับสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับสีดำเป็นขั้วลบครับ แล้วก็ผมจะต่อเข้ากับโวลต์มิเตอร์นะครับผมจะจ่ายไฟเข้าอุปกรณ์นะครับตอนนี้ผมจ่ายไฟนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดแปดสาม โวลต์นะครับตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ทำงานนะครับอุปกรณ์ตัวนี้จะทำงานที่แรงดัน สิบสาม โวลต์ขึ้นไปนะครับไฟ Daylight ถึงจะติดนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มแรงดันให้มากกว่า สิบสาม โวลต์นะครับ สิบสองจุดเก้า นะครับ สิบสาม โวลต์นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์ครับก็อุปกรณ์นะครับก็จะสามารถทำงานได้นะครับมากกว่า สิบสาม โวลต์ขึ้นไปนะครับตามที่เขาแจ้งไว้นะครับต่อไปนะครับตอนนี้หลอดติดแล้วที่ สิบสาม โวลต์ผมก็จะมาทดลองนะครับใช้สเต็ปการหรี่ของไฟ Daylight นะครับ ถ้าเราเอาสายสีเหลืองนะครับ ต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะหรี่ลงนะครับ ผมจะทดลองให้ดูนะครับ ครับไฟ แอล อี ดี หรี่ลงนะครับผมจะออกนะครับ ติดสว่างขึ้น ต่อนะครับ แอล อี ดี หรี่ลงนะครับ ถ้าสายออกก็จะสว่างขึ้นนะครับอันนี้ก็โหมดการหรี่ไฟ Daylight นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เส้นสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยจะทำหน้าที่ในการปิดเปิดไฟ Daylight นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับที่เราไปต่อใช้งานเนี่ยเราจะใส่สวิตช์ สำหรับปิดเปิดไฟ Daylight ด้วยไหมนะครับถ้าใช้เราก็ต่อสายสีขาวเข้ากับสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับต่อสายสีขาวเข้ากับขั้วบวกนะครับไฟ Daylight ต้องดับนะครับ ไฟ Daylight ดับแล้วนะครับ ผมจะเอาสายสีขาวออกนะครับ ติดครับ อันนี้ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ หรี่ไฟเดย์ไลท์แล้วก็ดับไฟเดย์ไลท์ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต่อไปนะครับ กล่องควบคุมไฟเดย์ไลท์นะครับ จะปิดการทำงานด้วยตัวเองนะครับ เมื่อมีแรงดันต่ำกว่า สิบสาม โวลต์นะครับ ถ้าแรงดันของรถนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถใช่ไหมครับ จะมีแรงดันมากกว่า สิบสาม โวลต์อยู่แล้วนะครับ จะทำให้ไฟเดย์ไลท์เนี่ยติดขึ้นอัตโนมัติ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำการดับเครื่องนะครับ ไฟในรถเราก็จะมีแรงดันต่ำกว่า สิบสาม โวลต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ ไฟเดย์ไลท์จะต้องดับลงอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเสมือนดับเครื่องนะครับ ผมจะทำให้แรงดันตรงมัลติมิเตอร์เนี่ยครับ เหลือต่ำกว่า สิบสาม โวลต์นะครับ นี่ผมลดลงให้เหลือ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ดูว่าอีก ยี่สิบ วิจะดับลงไหมนะครับ อันนี้ผมจะไม่ตัดนะครับ ครับไฟเดย์ไลท์ก็ดับลงไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะจำลองว่าเราสตาร์ทรถนะครับ โดยให้แรงดันสูงกว่า สิบสาม โวลต์นะครับ เพื่อทดสอบการเปิดการทำงานของหลอด Daylight นะครับ มากกว่า สิบสาม โวลต์เปิดนะครับ ก็ตอนนี้กล่องไฟเดย์ไลท์นะครับ ตอนแรกที่ติดค้างนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการซ่อมกล่องควบคุมไฟเดย์ไลท์นะครับ ปัญหาไฟเดย์ไลท์ติดค้างตลอดเวลานะครับ ก็มีวิธีการซ่อมที่ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ